ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวลูกเต๋า ขาวนะครับงานเหน็บตะกั่วขาวห้าหุ่นนะครับ ชุด แก่คู่แก่สิบเอ็ดหนักสูงนะครับนะชุดนี้สอบถามกันมาเยอะนะครับว่า อยากได้ไปเล่นหน้าลายนะครับเพื่อที่จัดการปัญหาเรื่องตายต่ำหรือแพ้ต่ำนะครับโดยที่ ต้องการให้มันอ่ะ สูงบ้างต่ำบ้างคู่บ้างสิบเอ็ดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับท่านใดที่มองหาหรือเจอปัญหาอย่างนี้นะครับต้องไม่พลาดชุดนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหน้าลายให้ได้รับชมกันนะครับ อันดับแรกนะครับแจ้งก่อนนะครับ ท่านเล่นเต๋าแบบไหนนะครับ ดูหน้าเสือท่านนะว่าหน้าเสือแบบเนี้ยนิยมหรือควรเล่นแบบไหนอย่างเช่นถ้าหน้าเสือเล่นต่ำหนักๆหรือต่ำเป็นหลักนะครับลูกเต๋าของท่านควรจะเป็นชุดหนักไปทางสูงนะครับอาจจะไม่ต้องแก่จัดเลยก็ได้แต่มีสูงซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับถ้าหน้าเสือเล่นลาดเต็งหกโต๊ดเอี่ยวต่ำนะครับแนะนำเต๋าควรพ่วงลูกห้าอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอ่ะถ้าเล่นสายกลางสาม สี่ ห้าเล่นแบบไหนถ้าเล่นสายกลางสาม สี่ ห้าก็จะต้องเป็นชุดที่มันหนักไปทางหกและทางต่ำนะครับต่ำก็เป็นสองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านทำอย่างนี้นะครับท่านจะได้เปรียบในการเล่นนะทุกวันนี้ช่างเก่งขึ้นนะครับช่างเก่งขึ้นวิวัฒนาการมันเพิ่มมากขึ้นลูกเต๋ามันเก่งขึ้นตัวท่านเองก็จะต้องเก่งตามขึ้นไปนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเขย่าเต่าชุดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเขย่าหน้าลายได้รับชมกันนะ เรื่องตายต่ำนะท่านตัดทิ้งได้เลยนะครับชมนะครับ อ่านี่ฝาปกติทุกอย่างปกติฝาสวยนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งท่านใดอยู่ใกล้ร้านกินดีกินดีพาณิชย์นะครับถ้าสนใจลูกเต๋าชุดไหนอะไรยังไงเข้ามาที่ร้านได้นะครับเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูที่ร้านเข้ามาเขย่าได้นะครับไม่มีปัญหานะครับของเรานะครับมั่นใจค่อยซื้อออกไปนะครับอ่ะนะครับรับชมพร้อมกันครับ อ่านะครับเอาเสียงเพราะนะเสียงเพราะลูกเต๋าเด่นดีอ่ะติดนิดนึงอ่ะ ชมพร้อมกันนะครับว่าทรงลูกเต๋าจะไปทางไหนอ่ะ สี่ สี่ ห้าหลายคนชอบนะเล่นหน้าลายขึ้นลักษณะนี้ เปิดแรกก็เป็นคู่เลยนะครับ มาดูซิจะมีต่ำประมาณกี่เปิดดูไปเรื่อยๆครับอ่านะมีเวลา อ่าสาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้ามาสาม สี่ ห้าโอเคนะครับ ถือว่าบางคนชอบ นะครับคนแทงนะครับคนแทงเนี่ยเขามีทั้งสูงทั้งต่ำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ต้องไปกังวลขอให้มั่นใจมั่นใจตัวเองนะครับมั่นใจตัวเองแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับอ่านหน้าเสือให้ออกดูให้ออกตัวเงินตัวเงินหลักๆเล่นใครนะครับเล่นเล่นฝั่งไหนอะไรประมาณนี้แล้วท่านจะได้เปรียบนะพอท่านได้เปรียบแล้วโอกาสที่ท่านจะได้เงินอ่ะมันมีสูงตามขึ้นมานะครับนะชมนะครับเปิดต่อไป อ่าหกหกเอี่ยวนะฮะ ถือว่าขึ้นดีนะมีไปทุกหน้านะครับ ต่ำก็มีนะครับไม่ใช่หมายความว่าต่ำจะไม่มีนะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเราเป็นนักเล่น เราจะต้องรู้นะครับว่าอันไหนคือสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับชมนะครับเปิดนี้ อ่าห้าสี่สองเห็นไหมฮะ คู่หกมาเป็นสิบเอ็ดอย่างเงี้ยถือว่าอยู่ได้นะครับถือว่าขึ้นดีแหละโดยรวมแล้วภาพรวมที่ผมรีวิววันนี้ เต๋าค่อนข้างขึ้นฉลาดนะครับเอามาดูอีกสักเปิดสองเปิดนะครับ ถามว่าต่ำมีไหมต่ำก็มีปกติครับต่ำมีมีสูงบ้างต่ำบ้างอะไรประมาณนี้แหละครับมันต้องมีอยู่แล้วนะครับมันหนีไม่พ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะครับบางคนเขย่าบอกพี่ทำไมผมเขย่ามีแต่ต่ำแต่ต่ำแต่ต่ำอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เป็นลูกแต่งลูกเหน็บนะครับต้องย้อนกลับไปนะครับว่าวิธีการเขย่าของท่านถูกวิธีหรือเปล่านะครับน้ำหนักมันมากเกินไปไหมมีการลดระดับน้ำหนักมือลงมาไหมอะไรอย่างนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรวมกันนะครับมันจะรวมกันเป็นผลลัพธ์ออกมานะครับอ่านะครับเปิดนี้ครับเปิด อ่าเป๋าสามนะครับอ่ะมาดูเปิดสุดท้ายนะครับ เป๋าสามทีนี้อ่านเราดูซิเราจะส่องอะไรอ่าเราส่องเอียวเป๋าสามส่องเอียว อ่า ดูเปิดนี้นะครับผลลัพธ์จะออกประมาณไหนนะครับ อ่านะครับผมเสียงเพราะแน่นอนลูกเต๋าเดินดีดิ้นดีนะครับไม่มีปัญหานะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น มาชมเปิดนี้นะครับท่านใดสนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ สนใจมาดูที่ร้านมาเขย่าที่ร้านหรือนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับนะเราจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปพร้อมกันนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับขึ้นชื่อว่าอ่า อ่าลูกเต๋านะมันไม่มีที่สิ้นสุดความรู้ใหม่ๆมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องปรับตัวปรับยุคนะครับปรับให้ได้เปรียบนะครับผมเน้นเสมอนะเล่นให้ได้เปรียบนะครับเล่นให้ได้เปรียบยังไงโอกาสชนะโอกาสได้เงินมันก็มีสูงกว่าอยู่นะครับโอเคนะครับผมเปิดสุดท้ายนะครับดูกันสิออกลักษณะไหนอ่ะหกห้าเอี่ยวโอเคถือว่าใช้ได้นะครับ ขอบสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ